สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้ชั่วโมงคณิตศาสตร์ของเรานะคะ เราจะมาต่อกันจากคราวที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราหาค่าประมาณของผลลัพธ์ของการบวกและการลบทศนิยมนะคะในวันนี้นะคะเราจะมาหาค่าประมาณผลลัพธ์ของการคูณและการหารทศนิยมนะคะ ซึ่งเราเรียนกันมา หมดแล้วนะคะ แต่วันนี้ครูมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เพื่อความเข้าใจในการทำแบบฝึกหัดมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า การแสดงการหาผลลัพธ์แล้วหาค่าประมาณผลลัพธ์เป็นทศนิยมตามที่กำหนดนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะสี่คูณด้วย สองจุดห้าเจ็ดสาม นะคะ เขาบอกว่าให้หาค่าประมาณผลคูณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ สี่เป็นจำนวนนับคูณด้วยทศนิยม สองจุดห้าเจ็ดสาม นะคะ เราก็เขียน ทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ คูณด้วย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนพันนะคะ อ่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนพัน เพราะว่า สองจุดห้าสามเจ็ด นะคะ เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งจะอยู่ในหลักส่วนพันนะคะ เขียนในรูปทศนิยมจะได้รูปนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ บรรทัดต่อมาเราก็ใช้เศษคูณจำตัว เศษนะคะ ก็คือตัวที่อยู่ด้านบน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คูณ สี่ สี่ คือจำนวนนับนะคะคูอ่าแล้วส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ คูณกันออกมาแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ส่วนด้วยพัน ส่วนคงเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ หลักส่วนพันเขียนในรูปทศนิยมก็จะได้เท่ากับ สิบจุดสองเก้าสอง นะคะ สิบจุดสองเก้าสอง นะคะ เขาบอกว่าให้ค่าประมาณผลคูณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปพิจารณาที่ตำแหน่งที่สองนะคะ คือเลขเก้า ทศนิยมตำแหน่งที่สองคือเลขเก้า ซึ่งมากกว่าตั้งแต่ห้าขึ้นไปมากกว่าสี่ ตั้งแต่ห้าขึ้นไปให้ปัดขึ้นนะคะ จากเก้าก็ปัดขึ้นให้ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งไปหนึ่งจำนวนนะคะ จากสองก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสาม เพราะฉะนั้นค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งของข้อนี้ก็คือ สิบจุดสาม นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ หนึ่งจุดสองสาม คูณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสองสาม เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง คูณ หนึ่งจุดสี่ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งคูณสองนะคะ สองคูณหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าค่าประมาณผลคูณเป็นจำนวนเต็มนะคะ ข้อนี้ให้ตอบเป็นจำนวนเต็มนะคะอ่าเราก็เท่ากับเลยค่ะ จาก หนึ่งจุดสองสาม หลักส่วนร้อยนะคะ เขียนในรูปทศนิยมก็จะได้ หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม ส่วนร้อยนะคะ คูณด้วย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ หลักส่วนสิบก็เขียนในรูปทศนิยมเป็น สิบสี่ ส่วนสิบนะคะ ลืมกันหรือยัง อ่าทีนี้ตัวเศษคือตัวที่อยู่ด้านบนจับคูณกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณ สิบสี่ ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือร้อยคูณร้อยนะคะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คูณ สิบสี่ ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะคะ ส่วนด้วย ร้อยคูณสิบเป็น หนึ่งพัน นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ส่วนพัน ซึ่งส่วนพันหลักส่วนพันคือทศนิยม สามตำแหน่งนะคะ อ่านับจากด้านขวามาด้านซ้ายนะคะ ขวาสุดมาซ้ายสามจำนวนก็คือ ทศนิยมจะอยู่หน้าเลขเจ็ดนะคะ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสองสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเขาให้ตอบ ผลคูณเป็นจำนวนเต็มนะคะ ต้องพิจารณาที่หลักส่วนสิบคือเลขเจ็ด นะคะ ซึ่งเจ็ดเป็นอย่างไร อ่า มากกว่าห้าอ่ามากกว่าสี่ขึ้นมาตั้งแต่ห้าขึ้นมาปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นหนึ่งจำนวน เพราะฉะนั้นหนึ่งก็จะเป็นสองนะคะ ข้อนี้ตอบสองนะคะ อ่ายังจำกันได้ไหมนะคะ ทบทวนนะคะคุณครูทบทวนให้นะคะอ่าต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันต่อ ตัวอย่างในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ เขาบอกว่า แปดจุด ศูนย์เจ็ดหก หาร สิบสอง นะคะ แปดจุดศูนย์เจ็ดหก หาร สิบสอง นะคะเขาให้ตอบเป็น ค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ข้อนี้ตั้งหารเลยค่ะ อ่าถ้าตัวหารตั้งแต่สองหลักนะคะ คุณครูแนะนำให้ใช้วิธีการหารยาวนะคะ ข้อนี้นะคะ แปดจุดศูนย์เจ็ดหก ตั้งหารด้วย สิบสอง นะคะ อ่าสิบสอง หาร แปด ได้ไหม ไม่ได้ขยับไปอีกหนึ่งหลักก่อนจะไปใส่จุดนะคะ ใส่จุดทศนิยมนะคะ เป็นเท่าไหร่คะ สิบแปด เท่าไหร่ได้ แปดสิบ อ่าสิบสอง เท่าไหร่ได้ แปดสิบ สิบสอง หก เป็น เจ็ดสิบสอง นะคะ สิบสอง หก เป็น เจ็ดสิบสอง แปดสิบ ลบ เจ็ดสิบสอง เหลือ แปด อ่า ดึง เจ็ด ลงมานะคะ สิบสอง เท่าไหร่ได้ แปดสิบเจ็ด ใกล้เคียงค่ะ สิบสอง เจ็ด เป็น แปดสิบสี่ แปดสิบเจ็ด ลบ แปดสิบสี่ เหลือ สาม เหลือตัวสุดท้ายคือเลข หก ดึงลงมา สิบสอง สาม เป็น สามสิบหก ลบกันเหลือ ศูนย์ นะคะ ข้อนี้ก็ได้คำตอบเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ดสาม ซึ่ง ศู ศูนย์จุดหกเจ็ดสาม เขาให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งต้องพิจารณาที่ทศนิยมหลักที่สามหลักส่วนพันนะคะคือเลขสามเพราะฉะนั้นเลขสามตั้งแต่สี่ลงไปปัดทิ้งเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นตอบ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะคะข้อนี้ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะของการหารนะคะ แปดจุดห้าหกห้า แปดจุดห้าหกห้า หารสามเขาบอกให้ตอบเป็นค่าประมาณผลหารเป็นจำนวนเต็มนะคะข้อนี้อ่าสังเกตตัวหารนะคะตัวหารคือเลขสามนะคะเป็นเลขกี่หลักคะ อ่าเป็นเลขหนึ่งหลักนะคะครูแนะนำให้ใช้วิธีการหารสั้นนะคะถ้าเลขหนึ่งหลักนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะอ่าตั้งหารเลยค่ะหารสั้นนะคะ แปดจุดห้าหกห้า นะคะหารสาม สาม สอง หกนะคะเหลือสองใส่จุดขยับไปห้าเหลือเศษสองนะคะเป็นยี่สิบห้า สามเท่าไหร่ได้ยี่สิบห้าคะ สาม แปด ยี่สิบสี่เหลือเศษหนึ่งขยับไปอีกหนึ่งหลักเป็นสิบหก สาม ห้าเป็นสิบห้าเหลือเศษหนึ่งขยับไปอีกหนึ่งหลักคือเลขห้า สาม ห้าเป็นสิบห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองจุดแปดห้าห้า นะคะค่าประมาณจำนวนเต็มก็พิจารณาที่หลักส่วน สิบคือเลขแปดนะคะแปดมากกว่าห้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปปัดขึ้นเพราะฉะนั้นสองก็จะเป็นสามนะคะข้อนี้อ่าครูสอนไปแล้วนะคะทั้งการคูณการหารทศนิยมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะครูไปไวหน่อยเพื่อความไม่เสียเวลานะคะ อ่าทีนี้นะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดของเราในหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ คุณครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งมานะคะข้อที่หนึ่ง สองจุดศูนย์แปด คูณ สี่จุดสาม นะคะเขาบอกให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะข้อนี้ สองจุดศูนย์ แปด คูณ สี่จุด สาม นะคะอ่าเขียนในรูปเศษส่วนได้เท่าไหร่คะอ่าเขียนในรูปเศษส่วน สองจุด ศูนย์แปด ก็คือสองร้อยแปดส่วนร้อยนะคะคูณด้วย สี่จุดสาม ก็คือ สี่สิบสาม ส่วนสิบนะคะหลักส่วนสิบ ต่อไปบรรทัดต่อไปขยับมาค่ะ บรรทัดต่อไปก็จะได้เท่ากับ สองร้อยแปด คูณ สี่สิบสาม นะคะตัวเศษด้านบนคูณกันตัวส่วนข้างล่างคือร้อยคูณสิบนะคะได้เท่ากับเท่าไหร่คะคูณออกมาได้ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ส่วนพันนะคะ ต่อไปค่ะทำให้อยู่ในรูปทศนิยมหลักส่วนพันก็คือทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ นับมาจากขวามาซ้ายสามจำนวนจะอยู่จุดทศทศนิยมจะอยู่หน้าเลขเลขอะไรคะเลขเก้านะคะจะเป็น แปด จุดเก้าสี่สี่ แต่เขาให้หาผลหารเป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ จำนวนเต็มพิจารณาที่หลักส่วนสิบคือเลขเก้านะคะ เลขเก้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปปัดขึ้นเป็นจากแปดเป็นเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเก้านะคะ อ่าแบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหน้าหนังสือคณิตศาสตร์หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ ในหนังสือคณิตศาสตร์ของเรานะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ อ่าอีกสักตัวอย่างนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ ในข้อสองใหญ่หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้าเขาบอกว่าหาผลลัพธ์แล้วหาค่าประมาณผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็ม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งและทศนิยมสองตำแหน่งข้อนี้ตอบสามคำตอบนะคะ สองจุดหนึ่งสาม นะคะคูณ หนึ่งจุดแปด นะคะ ให้หาผลลัพธ์ออกมาซึ่งข้อนี้ผลลัพธ์ก็คือเอา สองจุดสาม คูณ หนึ่งจุดแปด ได้เท่ากับ สามจุดแปดสาม อ่า สามจุดแปดสามสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นตอบเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มก็คือได้ประมาณสี่นะคะคำตอบที่สอง สามจุดแปดสามสี่ ให้หาผล คูณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นะคะ ได้ สามจุดแปด และสองตำแหน่ง สามจุดแปดสาม ซึ่งเราเคยทำมาแล้วนะคะ ในข้อนี้นะคะคุณครูทบทวนให้แล้วก็ นำข้อที่หนึ่งมาทำเป็นตัวอย่างให้แล้วนะคะ ทีนี้ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำในหน้า ร้อย ร้อยสิบเก้าข้อสองใหญ่นะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสั่งงานสองนักเรียนสองหน้านะคะ ร้อยสิบเจ็ดถึงร้อยสิบเก้า สามหน้านะคะ ซึ่งคุณครูทำให้แล้วสองข้อนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนฝึกทำนะคะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ